วิธีการซ่อมเครื่องนะครับของรุ่น 55 นะครับคุณ55 หน้าขาวนี่นะครับ ด้วยอาการที่ให้เปิดฝาหน้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ insert นะครับ เห็นไหม insert มันโชว์ก็ insert toner นะครับ ทุกสีเลยนะครับ อาการเป็นอะไรนะครับ เรามาดูกันนะครับ ขั้นแรกครับผมได้ทำการ ลองเปลี่ยนแผง DC Control ด้านหลัง ทั้งหมดแล้วนะครับ และไล่สายไฟทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ยังไม่เจออาการนะครับ สรุปสุดท้ายนะครับ จะมีแผงอยู่แผงนึงนะครับ เป็นแผงควบคุมเกี่ยวกับชุดหลอดหมึกนะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ เปิดฝาหน้าออกมานะครับ ขันน็อตตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ คลายออก ตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ สไลด์ไปทางขวานะครับ ตัวนี้ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ขันน็อตตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ สไลด์ตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็เอาตัวนี้คือขันน็อตตัวนี้นะครับด้านข้าง หนึ่งตัว ข้างนี้หนึ่งตัวนะครับ ถอดชุดนี้ออกมานะครับ แล้วก็ถอดชุดนี้ออกมานะครับ นี้ออกมานะครับปิดออกมา นี่นะครับ จะเจอแผงตัวนี้นะครับ แผงนี้นะครับ แผงควบคุมนะครับนี่ครับ สายจะไปตรงนี้นะครับ เข้าวันนี้ที่หลอดหมึกนะครับ ทำการเปลี่ยนแผงตัวนี้นะครับนี่ทำการเปลี่ยนแผงนะครับ อันนี้นะครับได้ทำการเปลี่ยนแผงนะครับ แผงนี้ใช้ไม่ได้นะครับทำการเปลี่ยนแผงใหม่เข้าไปนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเข้าไปแล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่า เครื่อง ตอนนี้ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ หน้าจอปกติแล้วนะครับ ไม่มีการเปิดฝาหน้าเปิดอะไรแล้วนะครับ สรุปได้ว่านะครับ แผงตัวนี้นะครับ ควบคุมชุดหลอดหมึกนะครับ แผงนี้ควบคุมชุดหลอดหมึกนะครับ ใครที่เจออาการแบบนี้นะครับ และแก้ไม่หายนะครับ ให้มาดูแผงตัวนี้เลยนะครับ ครับผม
ขอจบ
เป็นคลิปง่ายๆนะครับ
ขอจบ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
โอเค